ตีมของงานว่าลอยกระทงเมืองเก่าเล่าเรื่องเมืองโคราชก,ก,ก็มากันยุคสมัยที่ว่าตอนนี้พวกเรา,ากำลังเฉลิมฉลองโคราช5 55ปีนะครับฉะนั้นความว่าลอยกระทงเมืองเก่าเนี่ยวันนี้ได้ได้บรรยากาศจริงๆนะครับเราอยู่กับสิ่งเก,ก่าๆต้อง55 5 55ปีนะครับภูเมืองนี่ก็3 33ปีนะครับและตอนนี้ เราก็ได้มีความร,ร่วมมือร่วมใจกับชาวเทศบาลใน,นการอนุรักษ์ภูเมืองรักษาความเป็นเมืองเก่า55 5 55ปีของโคราชเอาไว้ดังนั้นเนี่ยตลอดระยะเวลา55 5 55ปีผมเชื่อว่าโคราชมีของเก่าที่จะต้องรักษากันเอาไว้นะครับอันนี้ก็เป็นความร่วมมือร่วมใจที่พวกเรานกครจะต้องรวมพลังกันในการรักษาความเป็นเมืองเก่า55 5 55ปีของบ้านเมืองของโคราชของเราเอาไว้นะครับเพื่อจะได้ ก่อให้เกิดความรักความสามัคคีและก็เป็นพลังในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศที่ผมบอกว่าการรักษาของเก่าเนี่ยเป็นพลังในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศก็เพราะว่าวันนี้เนี่ยรัฐบาลก็มีนยโยบายนะครับในการที่จะส่งเสริมไม่แต่ละจังหวัดได้รักษาพื้นฐานความเก่าแก่โดยเฉพาะในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมถ้าเรียกด้วยครับ สมัยใหม่เขาบอกว่ารักษาเรื่องคอปเวอร์เอาไว้วนะครับการแต่งกายเสื้อผ้าอาหารประเพณีวัฒนธรรมของทานนะครับสิ่งต่างๆ่านเนี้ยเป็นสิ่งที่ได้ช่วยกันรักษาไว้ถือว่าเป็นของเก่าแต่ขณะเดียวกันเนี่ยรักษาของเก่าเอาไว้วนะครับอย่างเดียวไม่พอต้องมีของใหม่มาด้วยวนะครับดังบางที่มีของเก่าไม่มีของใหม่บางที่มีของใหม่ไม่มีของเก่าแต่โคราช555ปีเนี่ย มีทั้งของเก่ามีทั้งของใหม่ของเก่าก็คือความเก่าแก่ของบ้านเมืองที่ผมได้กล่าวมาแล้วว่า555ปีของใหม่ก็คือการพัฒนาบ้านเมืองในยุคใหม่เรากําลังจะมีรถไฟความเร็วสูงเรากำลังจะมีมอเตอร์เวย์นะครับสองสองสิ่งเนี้ยเป็นความทันสมัยที่มากับมูลค่ามากกว่า200ล้านและเป็นความทันสมัยที่จะพานักลงทุนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวจังหวัดนครราชสีมาดังนั้นความทันสมัย การเศรษฐกิจมาความทันสมัยพาคนมาลงทุนความทันสมัยพาคนมาท่องเที่ยวแต่เมื่อเขามาแล้วต้องมีของเก่าให้เขาชื่นชมนะครับต้องมีวัฒนธรรมต้องมีประเพณีมีอาหารโครามีเพลงโครานะครับมีการแสดงวัฒนธรรมต่างๆของคนโคลราเพื่อที่ได้ของใหม่ขอ,ของเก่าอยู่ได้ด้วยกันและก็เป็นพื้นฐานในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนต่อไปนะครับ ฉะนั้นผมก็อยากให้พี่น้องประชาชนชาวโคราชนะครับในวันลอยกระทงวันนี้เราได้มีพลังคนโคราชคนโคนราชรักจริงไม่ทิ้งกันสร้างพลังของเราในการรักษาของเก่าและก็สร้างของใหม่เพื่อเป็นพื้นฐานในการพัฒนาจังหวัดของเราให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับผู้ให้การสนับสนุนทุกท่านที่ทําให้งานประเพณธีลอยกระทงเมืองเก่านะครับเล่าเรื่องเมืองโคราชของเราปีนี้ ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับผมอยากยกรจายคว่ายิ่งใหญ่ที่สุดต้ของขอขอบคุณนะครับท่านนายกเทศมนตรีและคณะผู้บริหารรัชชาวเทศบานลนครทุกท่านคณะประชาชนทุกท่านที่ได้ร่วมกันจัดงานอันมีคุณค่าขึ้นนะครับจากนี้ไปผมขอกระทําพิธีนะครับเปิดงานลอยกระทงนะครับลอยกระทงเมืองเก่าเล่าเรื่องเมืองโคราชเดี๋ยวเราจะได้ร่วมกันนะครับทำทำงานยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งก็คือ